พอกันยามมื้อเช้าอีกขวดโคกอีกคือเก่าครับพี่น้อง เทลงไปเลย สีสันตำบักแตงครับ นะ มันใหม่ เวลาย่างเราต้องเอาขี้เถ้าขึ้นมาโปกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าว่าซั่น หมูมันจะไหม้ ติดสามชั้นนำนะ นี่ สดครับพี่น้องเต็มคำ
เหงื่อคือออก
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับสร้างวันมาอีกแล้วนะครับมื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินกินข้าวนำกันผมได้เป็นเมนูนะครับตำแตงแล้วก็มี ย่างหมูนะครับข้อหมูย่างนะครับกินกับข้าวยามมื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานแซ่บๆเลยครับมากินข้าวนำกันเด้อครับ บรรยากาศไก่ขันยามมื้อเช้านะครับ ไก่ก็เริ่มขันแล้วล่ะเอานะครับปิ้งหมูนะครับกินข้าวยามมื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานนะครับพร้อมกับหนึ่งข้าว โอ้ เริ่มได้การแล้วเริ่มได้การแล้ว พูดอะ โอ้ จังหวะนี้มันต้องพลิกเร็วๆในจักหน่อยหนึ่ง พูดอะ อย่าให้มันไหม้ น้ำมันกำลังไหลไหลลงเลย เอา <coughs> ขนาดเอาขี้เถ้าปกได้นี่ครับพี่น้องนะครับนี่ เวลาย่างเราต้องเอาขี้เถ้าขึ้นมาปกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าว่าสัน หมูมันจะไหม้ก่อนสุกแห้งมันหลายเนี่ยเขาแห้ง เขาแห้งต้องเอาขี้เถ้าปกไว้ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้นี่สักก่อน อู้ อ่ะเอาเขาไปใส่ให้นะไป มาสุกแล้วล่ะครับพี่น้องบานนี้เรามาลองหั่นเบิ่ง อืมแบบฉ่ำๆเลย แบบมันมีหนังติดน้ำมันนะเฮ้ยพูดนะ
อืม บ่แซ่บเนาะ
พูดอ่ะอืม เอาหั่นตอนบางๆเนี่ยนี่แหละ เอา เดี๋ยวตัวนี้ไปลงจานก่อน นี่นะ ติดสามชั้นน้ำกันนะ นี่ โอ้ยหมูกระเด็นหมูกระเด็นเอาเอาไปนี่ครับ โอเค อ่ะพอกันยังมือเศร้าอีกขวดโคกอีกคือเก่าครับพี่น้อง เทลงไปเลยครับสีสันตำบักแตงไหม จัดจานขนาดเลยเอา แสบๆน้ำกันโลดบานเลย อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมาอยู่กับสร้างอ่อนมากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นเมนู ตำแตงกับข้อหมูย่างแซ่บๆเลยครับมาลงมือเลยครับพี่น้องนะครับกินข้าวเอาที่เขาไว้นี่แหละ <laughs> กินข้าวไอ้ก่อนไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้องมีต้มไข่มาหอมได้นะครับมามาแซ่บๆน้ำกันเบิ่งมันพอดีผมส่งไกลๆอ่ะกินเลยกินเลย เดี๋ยวสดน้ำตำหมึกแตงมันก่อน กินข้าวยามมื้อเช้า
เป็นจั่งใด
ปาดเข้าท่าเข้าท่า
แซ่บบ่
อืม อืม กินข้าวยามมื้อเช้าก่อนไปเฮ็ดงานคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้แบบ มาเฮ็ดแบบเกือบแจ้งพุ่นละเพราะว่า อาบน้ำอาบในแล้วก็เลย ค่อยมาเฮ็ด มันจังสิได้กินแบบร้อนๆนะครับ อืม จะมาครับ <coughs>
สดบักแตง
ข้าวเหนียวหนึ่งแม่แม่ฮะ
อืม
ต้มไข่แบบ อืม กัดเลย เผ็ดอยู่
อ่ะพอดี ยำน้องมันบ่ขาด <laughs>
เอาวางเหงื่อมันสิ หันหันมันเย็นมาก มันก็จะเหนียวไปกว่านี้อีก <coughs> มันหอนๆอุ่นๆเนี่ยมันแสบดี นั่งถือทางครับมันเนี่ย ก้อนนั้นนี่นั่งขัดกันใส่กับขวามันนั่งข้างเนี่ย บกวางกันมันสดได้สดไฟสดมัน
อีสานก็อีขวนอ่ะ
เหนือไหม
กินจำแจ่วกับสิแซ่บเลยนะเนาะ
เจ้าขวขว สมสมหอมหอม
นั่น
ไก่คือบ่ค่อยขันบ่คุมื้อนี้ เพิ่นเอาหนีเบิดแล้วบ่จัก แต่ก็ยังมีขันอยู่ ยังขันบ่หลาย บ่คือแต่กี้ อืมพอได้ยินเสียงแล้วครับแต่รู้สึกว่ามันบ่หลายคือแต่ก่อน
อืม แล้ว
อืม อืม
ทำไม่ได้
อืม อืมเดี๋ยวมา อืม ครับ เข้ากันดีตำบักแตง
อืม
กับหมูย่าง
อืมอืมน้ำมัน
ไม่ค่อยต้มครับ อืมสดเอามาอันนี้ครับพี่น้อง บักเขือเทศเนี่ย
ถ้าเป็นไง
เขือเทศราชินีป่ะ
แม่น
อืม แตกเปาะในปาก
อืมก็หยำเป็นตาแซ่บ
กรอบเลยมันอ่อนอืมเหงื่อออกอ่ะ แต่สาวๆก็เหงื่อก็ออกคือเรา
อืม มาก็เลย
มาละ อืม นะ อืม อืมเป็นไง เอาไข่มาเลย หลาดลงไป เอา สดบัดนี้ครับพี่น้องเต็มคำ อืม
เนื้อคือหวาน
นัวนัวฮะ อ่อน
เนื้อเนื้อมันมันมันยำบ่ได้ มันยำบ่ขาดเลย คนแขวบ่มี
ๆ อืม อืม ครับ อ่าตอนหมดยัง
บักแตงจักหน่วย หน่วยเดียวนะ
อืม
บักแตงหน่วยเดียวนะ
อืม ตำบักแตงเลยเดี๋ยว แบบเครื่องเน้นๆครับพี่น้อง อืม อืม เสียงนกมาแล้วบัดนี้ครับช่วยมา มากินข้าวอยู่หน้าบ้านเฮานะ
อ๋อ
ข้าวสาร ข้าวเอาเพิ่นเอาไปวางไว้ แซ่บครับพี่น้องข้าวยังมื้อเช้าก็ไม่งามเติมพลัง กับข้าวยังมื้อเช้าเป็นแบบ มื้อมื้อที่มีประโยชน์ที่สุดเนาะเพิ่นว่า กินข้าวหลายๆยามมื้อเช้า ไปเฮ็ดงาน มันสิได้มีพลังในการสู้งานเนาะครับเนาะก็ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวกินต่ออีกจักหน่อยนะครับแต่ว่าก็สิได้ ขอตัวลาพี่ลาน้องนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโดยดีเสมอมา ก็เอาวิถีชีวิตนะครับของคนที่งานโรงงานนี่แหละครับไอ้คือจังสองคนผมนะครับผัวเมีย มาเฮ็ดงานโรงงานนะครับใส่ชีวิตนะครับตื่นยามมื้อเช้ามา เฮ็ดแนวกินกินข้าวตั้งแต่เช้าๆนะครับอ่าบ่ต้องไปกินข้าวโรงงานนั่นนะครับกะบางมื้อถ้ามีแนวกินแบบเฮ็ดแบบข้าวเฮ็ดหลาย เฮาก็ห่อไปกินเที่ยงนำนะครับพร้อมกับข้าวเหนียวพร้อมนะครับเนาะกะคงสิได้ไปเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้องบ้านนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเบิ่งแล้วนะครับถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจนะครับให้เฮาสองคนนำเนี่ยเด้อนะครับพี่น้องที่ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ